สนับสนุนโดย Oriental Princess Beauty First Class ไทลินอลห้าร้อย ยาบรรเทาปวดลดไข้ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วครับ ที่ละครเวทีเรื่องกว่าจะรักกันได้สุนทราภรณ์ The Musical จะเปิดทำการแสดงให้คนไทยได้สัมผัสถึงบทเพลงของสุนทราภรณ์อันทรงคุณค่า และนี่คือภาพการซ้อมแบบเต็มๆบนเวทีจริงของละครเวทีเรื่องนี้ครับ
จากที่ทำงานถึงตอนนี้แล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าจากบทที่ผมเขียนเนี่ยนะครับเฮ้ยมันออกมาได้ ได้อย่างน่าประทับใจเชื่อว่าคนดูดูจะสนุกแล้วก็จะมีความรื่นรมไปกับมันได้ ไม่น้อยเลยแหละ
เรามีความรู้สึกว่าเราทำเต็มที่ที่สุด เพื่อความรักที่เรามีต่อสุนทราภรณ์
ตัวเองก็ได้อะไรมาเยอะจากจากแค่เนี้ยแค่ เพลงไม่กี่เพลงที่เรามีโอกาสได้ร้องสำคัญที่สุดคือมีความสุขเวลาร้องเพลงกับพวกนี้แล้วมันอยู่ในละครแล้วมีคนเวลาฉากอื่นสนุกสนุกที่เราไม่ได้ร้องกับเขาเราก็ไปแจมหัวเราะเล่นกันอะไรเงี้ยมันมีความสุข
เรามีความสุขมากที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในโอกาสถ่ายทอดเพลงดีๆเพลงของครูพูดจริงๆแล้วเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยเปรียบเสมือนมรดกของคนไทยทุกคนก็ว่าได้ที่ควรจะถูกเอามรดกนี้เนี่ยยกไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานหรือว่าสืบต่อกันไปไม่อยาก มรดกชิ้นนี้เนี่ยมันหายไปตอนแรก คือพอเรามาอยู่สุนทราภรณ์เราเรามีโอกาสได้ถ่ายทอดเพลงสุนทราภรณ์บ่อยๆเรารู้สึกอินมันไปกับมันนะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะเก็บเพลงดีๆอย่างนี้ไว้ให้กับคนไทยไปนานๆอะไรเงี้ยครับก็มันรู้สึกเข้าไปข้างในเองอะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราโชคดีว่ะที่มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งที่จะถ่ายทอดมรดกชิ้นนี้
เจ้าจ๋าว่าแค่ซ้อมถึงตรงนี้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คุ้มแล้วเจ้าจ๋ารอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือที่ที่หลังละครเวทีเล่นแสดงจบเก้ารอบนะคะเจ้าจ๋าคิดว่าถึงตรงนั้นจะอาจจะมีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเกิดขึ้นก็ได้แต่แค่ตอนนี้เนี่ยแค่เจ้าจ๋าได้เจอกับทีมงานคุณภาพได้รับรู้ถึงกว่าจะมาเป็นเพลงสุนทราภรณ์อย่างถึงทุกวันนี้เนี่ยจ๋าว่ามันคุ้มแล้วน้อยคนที่จะได้มาสัมผัสกับเพลงเหล่านี้แล้วก็น้อยคนที่จะได้รู้ว่าที่มาที่ไปของเพลงเหล่านี้มันคืออะไร บอกตรงๆนะเพราะว่า เจ้าจ๋าอายุป่านนี้แล้วเนี่ยยังไม่เคยรู้เลยว่าครูเอื้อแต่งเพลงมาเป็นพันๆเพลงแล้วหลายๆเพลงของครูเอื้อเนี่ยเป็นเพลงที่ถูกร้องมาหลายรุ่นตกทอดมันเป็นมรดกสมบัติของชาติไทยไปแล้วแล้วไม่เคยรู้เลยว่าครูเอื้อเป็นบุคคลสำคัญของโลกที่องค์การยูเนสโกได้มอบรางวัลให้ แต่ว่า นี่คือสิ่งที่ คุ้มค่าแล้วสำหรับคนไทยคนหนึ่งที่ได้รับเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของไทย ซึ่งต้นแบบของเพลงไทยสากลถึงวันนี้นี่คือบุคคลคนนี้คือจุดเริ่มต้น
อด ชื่นใจไม่ได้อะค่ะว่าผู้ที่เป็นทายาทของสุนทราภรณ์เนี่ย เขาจะต้องมีความภูมิใจในตัวของคุณพ่อของท่านก็คือครูเอื้อนะคะว่าเพลงที่ เกิดมาแล้วกว่า หกสิบเจ็ดสิบ ปีเนี่ยยังสามารถอยู่ในโลกปัจจุบันได้ยังสามารถไปกับ เครื่องดนตรีสมัยใหม่ นะคะไปจนถึงระดับออร์เคสตราใหญ่ๆได้โดยที่ มันยิ่งใหญ่และมันสวยงาม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาถึงบอกว่าดนตรีเนี่ยคือ universal language คือภาษาสากลในจักรวาลนี้เลยไม่มีวันตาย นะคะและโดยเฉพาะเพลงสุนทราภรณ์ซึ่งเป็นถือว่าเป็นมรดกของคนไทยแล้วด้วยเนี่ยเรามีความรู้สึกภูมิใจแทนทายาทของ สุนทราภรณ์จริงๆค่ะ
อย่างหนึ่งเลยยิปต้องขอบอกว่า อยากให้ มาร่วมภูมิใจด้วยกันคือมันเป็นความภูมิใจหนึ่งที่คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาได้รับมาพอได้รับทราบว่าครูเอื้อเนี่ยได้เป็น บุคคลสำคัญของโลกโดยยูเนสโกใช่ไหมคะและครบรอบหนึ่งร้อยปีชาตกาลของครูเอื้อซึ่งครูเอื้อเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญของประเทศเราใช่ไหมคะ พอคนกลุ่มนี้เขามีความภูมิใจเขาก็อยากส่งต่อความภูมิใจเนี้ยให้กับคนไทยอื่นได้ภูมิใจด้วยกัน เขาก็เลยมาชักชวนคนกลุ่มหนึ่งให้มันใหญ่ขึ้นก็คือไม่ว่าจะเป็นพวกเรานักแสดงทุกคนหรืออะไรที่ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมเนี่ยทำให้เกิดเป็นกลุ่มเป็นก้อนมากขึ้นแล้วพวกเราเนี่ยแหละก็กำลังจะเป็นตัวกลางเพื่อผ่านออกไปให้คน อื่นๆเนี่ยได้มีโอกาสร่วมภูมิใจกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ย ความ เขาเรียกอะไรอะบางอย่างในชีวิตเราที่เราจะภูมิใจได้เนี่ยคือเราต้องลงทุนลงแรง แต่อันเนี้ยเราแค่มารับความสุข เราก็ภูมิใจไปกับมันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันหาไม่แทบจะไม่ได้แล้วนะคะ
มาร้องเพลงจริงแล้วเนี่ยรู้ได้เลยว่า มันเหมือนกับมันเข้าถึงความรู้สึกเรามากกว่าเพลงสมัยนี้อีกอะใช่ถ้าถ้าเราได้มาร้องจริงอะมาสัมผัสจริงๆเลยครับซึ่งแบบหลายๆคนแบบที่ แทบจะไม่เคยฟังไม่เคยมาสัมผัสด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่า เก็บมันไว้แบบที่ไกลๆแล้วอะไรเงี้ยครับก็หวังว่าเรื่องนี้แบบจะเป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆคนนะครับไม่มากก็น้อยก็มาสนใจลองมาฟังดูเฮ้ยเพราะว่าเพลงเนี่ยเพราะจริงๆไม่ว่าจะเป็นพี่บอยหรือว่าผมพี่อ้วนไม่ต้องพูดถึงพี่สุเมธอะไรเงี้ยแต่ละคนซึ่งเป็นแบบร้องเพลงเก่งมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แบบซ้อมกันหนักหน่วงมากเรื่องการร้องเพลงครับยังไงก็อยากฝากทุกคนไว้แล้วกันว่าเออสนุกแน่นอนครับ
บทเพลงแต่ละเพลงเนี่ยมันเป็นร้อยร้อยกรองชั้นดีนะฮะทำนงทำนองแต่ละอย่างนี่ผ่านการพิสูจน์ด้วยเวลามาแล้วเยอะแยะมากมายฉะนั้นเนี่ยของที่มันดีจริงเนี่ยคนที่เข้าถึง เท่านั้นที่จะอยู่ได้ยืดยาวขนาดนั้น จนตั้งแต่ข้างหน้าเวทีจนถึงข้างหลังเวทีจนกระทั่งตายไปผลงานที่ก็ยังอยู่ก็เหมือนกับสุนทราภรณ์ที่เป็นอย่างนั้นมาทุกวันนี้ก็อยากจะให้ถ้าใครอยากจะเป็นอย่างนั้นก็ต้องเริ่มมาจับตรงนี้และสนใจในความเป็นไทยของเราที่ชัดเจนเพราะว่าตราบใดที่มีเมืองไทยอยู่สุนทราภรณ์ก็ยังอยู่ครับ
เราเป็นคนกลุ่มเล็กๆที่กำลังจะเริ่มต้น ชักชวนเพื่อนให้เข้ามาให้เข้ามาอยากจะเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ก่อนเลยในครอบครัวคุณตาคุณยายคุณป้า ลองมาดูลองชวนลูกหลานมาด้วยสักคนหนึ่งนะคะลองพาให้เขามาเรียนรู้ให้เขามาซึมซับกับเสียงเพลงกับความสนุกกับบทกวีซึ่งถ่ายทอดออกมาเป็นเป็นบทเพลงแบบนี้ และจ๋าเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันจะกลายเป็นเครือข่ายที่ คนไทยก็จะรักในของของไทยค่ะ
ละครเพลงนะครับเรื่องกว่าจะรักกันได้ สุรพร The Musical เนี่ยนะครับเป็นงานที่ผมคิดว่าเป็นงานของคนไทยนะเรานำเอาสมบัติของชาติคือเพลงอันเป็นอมตะของครูเอื้อสนานของคุณสุรพรเนี่ยมาสร้างในอีกรสชาติหนึ่งที่ว่าร่วมกับสมัยในแบบของละครเวทีที่เป็นละครเพลงตรงนี้นะครับผมอยากจะฝากให้คนไทยทุกคน มาชมกัน ทุกคนจะภูมิใจครับว่าคนไทยเนี่ยมีศิลปะมีวัฒนธรรมโดยเฉพาะด้านของเรื่องของภาษา ที่งดงามมีเรื่องของเรื่องอะไรดนตรีที่ที่มีเอกลักษณ์และเราก็ได้ถูกยกย่องจากองค์กรระดับโลกคือยูเนสโกให้ครูเอื้อนะครับเป็นบุคคล สำคัญของโลกหนึ่งร้อยปี เขามองเห็นคุณค่าของเราและเราเนี่ยต้องมาเสริมคุณค่าของเราเองเนี่ยนะครับโดยการมาชมละครเรื่องนี้แล้วเมื่อชมจบไปแล้วเนี่ยถ้าทุกคนสามารถจะสืบต่อสืบทอดกันได้ยังไงเนี่ยอยากให้นะฮะสืบทอดกันตามแนวทางของทุกๆคนครับ
ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับกับละครเวทีเรื่องกว่าจะรักกันได้สุนทราภรณ์ The Musical ละครเวทีที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจที่จะดำรงคุณค่าของบทเพลงสุนทราภรณ์และทำให้คนรุ่นใหม่ได้เห็นถึงความงดงามของสมบัติของชาติชิ้นนี้เพราะบทเพลงของสุนทราภรณ์นั้นล้วนเป็นผลงานชิ้นเอกที่ผ่านจากปลายปากกาของครูเอื้อสุนทรสนานผู้ที่สามารถใช้ภาษาไทยได้อย่างงดงามและลึกซึ้งจนท่านถูกยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญท่านหนึ่งของโลกและกลายเป็นตำนานในใจของคนไทยตลอดไป วันนี้เวลาของเรื่องของเรื่องหมดแล้วครับติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลา สามทุ่มสามสิบห้านาทีหลังละครดีช่องห้าเรื่องของเรื่องจะทำให้คุณรู้ว่าวงการบันเทิงไม่ใช่แค่เรื่องบันเทิงไปวันๆสวัสดีครับ